โรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูล ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบห้าทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลทุ่งหมอ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา มีพื้นที่ติดกับวัดยางทอง โดยมีพระครูบัณฑิตธรรมาลังการ เจ้าคณะอำเภอสะเดาเป็นเจ้าอาวาส และยังเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูล โรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูล บริหารภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการศศิสุดาแก้วเอียด ปัจจุบันมีผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสี่ ท่าน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนสองระดับได้แก่ ระดับอนุบาล และระดับประถมศึกษา ภายใต้อัตลักษณ์ สวดมนต์ได้ ไหว้สวย ผลการดำเนินงานกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูล ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กองลูกเสือโรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูล ประกอบด้วย กองลูกเสือสำรอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และกองลูกเสือสามัญ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก คุณวุฒิลูกเสือของบุคลากร นางศศิสุดาแก้วเอียด ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูล วุฒิ เอ แอล ที ซี นางสาวทัศนีจุ้ยฮก วุฒิ เอ แอล ที นางกัลยา ตั้งโรจนขจร วุฒิ บี ที ซี นางจินตนาแสงสุวรรณ วุฒิ บี ที ซี นางคณิษฐามู่สา วุฒิ บี ที ซี นางอนงจันเขียว วุฒิ บี ที ซี นางสาวพอใจจันเขียว วุฒิ บี ที ซี นางสิริมาศทองเหลือง วุฒิ บี ที ซี นางไพลินสิงห์วงศ์ วุฒิ บี ที ซี นางสาวสุวรีโชติช่วง วุฒิ บี ที ซี ครูมีคุณวุฒิลูกเสือตั้งแต่ บี ที ซี ขึ้นไป รวมทั้งสิ้น สิบ คน จากครูทั้งหมด สิบเอ็ด คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ของครูในสถานศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้และคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูล มุ่งเน้นพัฒนาการเรียนรู้ด้วยกระบวนการลูกเสือ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณภาพสู่สังคมไทย โดยมีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ นำระบบหมู่ไปใช้พัฒนาคุณลักษณะ มีการจัดกิจกรรมที่นำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือไปใช้ในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน การจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ของลูกเสือได้แก่ พิธีทบทวนกฎและคำปฏิญาณวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า การจัดกิจกรรมฝึกอบรมที่สร้างความก้าวหน้า ท้าทาย และดึงดูดใจได้แก่ การฝึกเดินสวนสนาม การฝึกเพื่อแข่งขันการจัดการค่าย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลางแจ้ง ที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ส่งเสริมความเข้าใจ และความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ได้แก่ การอบรมการมีวินัยจราจร และความรู้เรื่องยาเสพติด โรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูล มุ่งเพื่อพัฒนาเยาวชน ให้แสดงออกถึงพฤติกรรมที่พึงประสงค์ โดยการใช้หลักการของลูกเสือ การยึดมั่นในกฎและคำปฏิญาณ การเรียนรู้โดยการกระทำ เน้นการปฏิบัติกิจกรรมกลางแจ้ง การใช้ระบบหมู่ และความก้าวหน้าของบุคคล เพื่อพัฒนาคุณภาพของคนไทย รวมไปถึงการส่งเสริมสถานศึกษา ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีหลักคิดที่ถูกต้อง ด้านคุณธรรม จริยธรรม มีความพอเพียง มีระเบียบวินัย มีความสุจริต มีจิตอาสา มีความรับผิดชอบ และมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ นางศศิสุดาแก้วเอียด ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐโอเบกอาวอร์ด ระดับเหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ ครั้งที่สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับภาคใต้ และผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้สนับสนุน สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นางสาวทัศนีจุ้ยฮก ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียน ด้านวิชาการ การประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลผู้ทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับภาคใต้ และผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทผู้สอน นักเรียนได้รับเข็มบำเพ็ญประโยชน์ลูกเสือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ชั้นที่สาม จำนวนสองคน ชั้นที่สอง จำนวนสองคน ชั้นที่หนึ่ง จำนวนสองคน ได้รับรางวัลชนะเลิศ ทีมชายล้วนระดับประถมศึกษา การประกวดสวดมนต์หมู่ สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับจังหวัด เด็กชายกิติพัฒน์ ปุสวิโร ได้รับการคัดเลือก เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิชาลูกเสือเนตรนารี ได้ฝึกให้นักเรียนของโรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูล มีความสามัคคี มีความเป็นผู้นำ ฝึกการวางแผน และเตรียมการเป็นระบบหมู่ ฝึกเอาตัวรอด และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างภาคภูมิใจ